สวัสดีครับผมโปเกมอนพาเที่ยวครับวันนี้อยู่ที่บริเวณสกาล่า ข้างในก็จะเป็นกรุ๊ปแอดเซ็นทรัลเวิลด์ครับแถวข้างในนั้นมีโปเกสต็อปด้วยสี่เสาด้วยนะแต่ว่าไม่ได้ไปหรอกแถวนั้น เพราะว่าที่หมายที่ผมอยากจะไปก็คือเซ็นทรัลเวิลด์ครับจะไปไหว้ ศาลท้าวมหาพรหมแถวนั้นนะ แต่ก็มาหยุดตรงสกาล่าก่อนนะมาจับ โทซาคินโตะร่างที่สองแล้วก็ ฟูชิงิดาเนะนะ เดี๋ยวจับตัวนี้เสร็จแล้วก็ไปแล้วครับ ท้าวมหาพรหมก็ที่นี่ดังมากครับตรงสี่แยกราชประสงค์นะ ก็ใช้ดอกกุหลาบไหว้แปลกดี แต่การไหว้ที่ถูกต้องก็คือต้องไหว้ครบสี่ด้านเพราะว่าท่านมีสี่หัตถ์สี่หน้านะครับ ไหว้ธูปเก้าดอกเทียนสองเล่มการไหว้ก็ถ้าหากว่าเราไหว้หน้าเดียวก็ไหว้ได้ไม่ผิดเหมือนกันแต่ว่าจะขอพรได้เพียงได้ข้อเดียวนะครับ หากขอพรต้องการสัมฤทธิ์ผลศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็ต้องให้ครบสี่ด้านเนาะ ตรงบริเวณนี้มียิมด้วยนะ อืมตียิมได้ แผนที่ในเกมนะครับตอนนี้ก็อยู่ตรงบริเวณที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับแล้วก็ยิมสีเหลืองๆเป็นของศาลพระพรหมก็จะหนักไปทางบริเวณลานอเนกประสงค์นะจะเยอะมากเลยส่วนในตัวอาคารก็กระจัดกระจายกันไม่เด็ดดวงเท่าไหร่ข้างนอกจะปล่อยซากุระเล่นกันเยอะมากกว่า ยิมนี่ก็เล่นกันเยอะครับเพราะว่าแถวบริเวณนี้ไม่มียิมเลยนะจะมีตรงจุดนี้จุดเดียว ลุยเลย มา นัชชิลุยไปเลยฉันเลือกนายอ่า มีเพื่อนช่วยเราตีด้วยนะฝั่งตรงข้ามก็เป็นไคริวช่วยกันตี ตุตุ อุยสาเรียบร้อย เสร็จอย่างไวตัวที่สอง มาเจอกับเสือไฟครับวันดี ฟ้า skill โหด อุยสา อุ้ยตียากเว้ย เฮ้ยเราแพ้ไฟนี่หว่าอ้าว เรียบร้อย อ่าตัวใหม่มา บาโดลินสู้ๆเยี่ยม ยิ้มบ้างเลยครับเสียบเลยอ้าวทำไมมันเสียบไม่ได้อ่ะ อาตา โดนเสียบคืน ไหวแท้เถื่อนอีกแล้วเจอแถวนี้ เถื่อนอีกแล้ว เราไม่เสียเวลาสู้ละเดี๋ยวเราไปเล่นโปเกสต็อปตามจุดต่างๆดีกว่าเนาะ ไปดีกว่า ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วก็ดึกมากแล้วนะครับ ก็ยังมีคนมาเดินกันอยู่นะ มาซื้ออาหารตามซุ้ม ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติคนจีนซะเยอะ คนไทยก็มีครับนะ เดี๋ยวผมจะเรียบๆเดินแถวบริเวณด้านหน้าห้างของ เซ็นทรัลเวิลด์ก่อนนะครับ ไปให้สุดของโปเกสต็อปแถวนี้เพราะมันเยอะมาก เราเดินเดินจะได้เจอตัวดีๆมากกว่าอยู่กับที่เนาะ แล้วค่อยวนเข้าทางห้างนะฮะ โดนวนเข้าห้างตีกลับมา ลัตตา มา โอ้ ก็จับทางเดินนี่แหละ <laughs> ช่วงหลังๆนี่เจอบ่อยเนาะ ตัวลัตตานี่ เอีย วิจะ โอเค หุยโปเกมอน เจ้าเมียว <laughs> ตัวนี้ไม่ใช่ครับ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ห้ามจับ จับไม่ได้ ต้องตัวนี้ครับ อันนี้ถูกละ ตัวนี้ถูกละ ไม่ผิดละ ตัวเมียว โอเค เดี๋ยวดูวิวแป๊บหนึ่งนะ <laughs> น่า มีคนจับเหมือนเราด้วย เออ เล่นของหนักเลยเนาะ ตอนนี้หายากครับ ก็กลัวมันหลุดมือ ซี พี ไม่โหดหรอก อืม แต่กลัวหายนะฮะ กลัวมันวิ่งหนี ฟึบ นี่นี่นี่ อินน่ะ ตัวนี้ก็ตัวโกงเนาะ เป็นตัวโกง เป็นคู่ปรับประจำของไอตัวโปเกมอนตัวเอกเราเลยนะ เจอประจำ สตาร์ โอเค เดี๋ยวผมจะเดินไปทางบริเวณทางเดินนี้เลยนะฮะ จะอยู่ในโซนหน้าห้างพอดี แล้วก็เดี๋ยวตีวนกลับเนาะ อืม ซึ่งคนเขาก็มีคนมานั่งตามจุดต่างๆเล่นเหมือนกันนะครับ แต่เราจะเดินดีกว่า แถวสี่แยกราชประสงค์แถวนี้นะครับ เป็นสถานที่ประดิษฐานของเทพเจ้าต่างๆทั้งสิ้นหกศาลด้วยกัน จนคนแถวนี้เรียกสี่แยกนี้ว่า แยกหกเทพ แล้วก็แต่ละศาลก็จะเป็นของฮินดูทั้งนั้นเลยนะ อาโม เจ้างูน้อย ชุละ ฟับ ตรงนี้ก็เป็นงานศิลปะประติมากรรมต่างๆเนาะ ซึ่งตรงประติมากรรมแต่ละจุดเนี้ยก็จะเป็นโปเกสต็อปด้วย มีคนเล่นกันอยู่นะครับ ก็หลังเลิกงานอะไรพวกนี้ก็จนห้างปิดนะครับ ก็ยังมีคนเล่นกันอยู่ อืม เราก็มาดูแสงสียามค่ำคืน ของเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ก็สวยงามดี อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะ เป็นช้างไทย ลายสวยมาก ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะ แกะสลักนี่สวยดี รัวรัวรัว นกก็มีหนูก็มี ตัวแปลกๆก็พอมีอยู่ โย จับปูดีกว่า อยากได้ปูมากกว่า พาลาส นะ ควง ฟุบ โดดหลบเว้ย แน่ มีเกาหัวแน่ อิชะ จับนกอีกสักตัวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะวนตีกลับละ เข้าห้าง เข้าไปตากแอร์ดีกว่า เข้าไปดูบรรยากาศของห้างนะครับ ของเซ็นทรัลเวิลด์ ชื่อเดิม World Trade Center ก็เป็นศูนย์การค้า โรงแรม อาคารสำนักงาน เป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่มากนะ อาจจะเรียกว่าใหญ่ที่สุดของไทยเลยก็ว่าได้ แล้วก็ติดอันดับต้นๆของเอเชีย มีพื้นที่ขายเยอะมาก เป็นอันดับสามของโลกเลย ชาวต่างชาติชอบมาซื้อนะครับ เช่นคนจีนอะไรพวกนี้นะ ชอบมาซื้อของที่นี่กันเยอะมาก ด้านหลังของห้างก็จะเป็นโรงแรม แล้วก็ Group at Central World ก็ Group at Central World ก็จะเป็นสำนักงานต่างๆ ที่ให้เช่าสำนักงานเป็นชั้นๆนะฮะ ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า โอ้ยไปทำธุระหน่อยนะ อะไรเนี่ย แม้แต่หน้าห้องน้ำก็ไม่เว้นเนาะ โดคุคุลาเฮงะ นี่ร่างที่สองเลยนะเนี่ย อืม ก็ จะเข้าห้องน้ำก็มาเจอตัวนี้ ต้อง จับก่อน <laughs> ก่อนจะไปทำธุระส่วนตัว <laughs> เสียดาย เสียดาย พันสอง โอ้ โอเค โหดพอตัวนั้นเนี่ย อ่า โปเกสต็อปอยู่นอกตัวอาคาร ก็เอื้อมถึงนะ อยู่ในห้างก็เอื้อมถึงอยู่ แต่ว่าต้องชิดชิดขอบห้างๆหน่อย ก็ เดี๋ยวกลับแล้วนะครับ นะ ยังไม่ทันได้ว่าเจอนี่อีกละ มินิริว แน่ จับซะหน่อย ก็ถือว่าโอเคครับ ก็มาที่เซ็นทรัลเวิลด์วันนี้ก็ จับตัวแปลกๆหายากหายากได้อยู่พอสมควร โปเกสต็อปก็เยอะนะ แต่ไม่กระจุกตัวประมาณแบบสองเสาสามเสา ไม่กระจุกตัวแบบสี่เสา เป็นแนวยาวคล้ายๆสยามพารากอนนะครับ คล้ายๆกัน เออ ลักษณะแบบแนวยาวติดๆกัน ต้องเดิน เดินจะ work กว่า เดิน จับโปเกมอนจะ work กว่า ตรงข้ามก็จะเป็นบิ๊กซีราชดำริเนาะแล้วก็เป็นศูนย์การค้าอื่นๆโรงแรมอะไรพวกนี้นะ อืมเยอะอยู่กระจุกตัวแต่ฝั่งนู้นไม่ค่อยมีอันนี้เท่าไหร่หรอกไม่ค่อยมีใครเล่นมันโล่งเนี่ยเห็นไหม ไม่มีไม่มีโปเกสต็อปนะฝั่งตรงข้าม ปีเจียน เย้ โอ้โห หลุด อีกทีนึงอ่ะ อุชะ อุซึ อุซึ ตัวหนึ่ง อ่า ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ พอละผมเล่นมาชั่วโมงละดึกมากละเดี๋ยวจะกลับละ ตัวนี้ก็ ค้างคาวน้อยซูเมต ถ้ายังไงก็ขอจบคลิปโปเกมอนพาเที่ยว เซ็นทรัลเวิลด์นะครับไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณที่ติดตามคลิปนะครับ บ๊ายบายครับผม Check it out go.